ก็กราบสวีดัสสวัสดีชาว FC Mobile ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะที่สำหรับคนที่นอนไปเมื่อคืนนะครับผมนะแล้วก็ตื่นมาตอนเช้านะครับผมนะสำหรับผมนี่ก็ยังไม่ได้นอนนะครับผมและนี่ก็คือเวลาณตอนนี้ก็คือตีสามนะครับผมนะก็ แอนเพิ่ง spoil จบไปแล้วผมก็เพิ่งลง live stream มานะครับก็คลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับก็สรุป spoil ให้ว่า spoil วันนี้มีอะไรบ้างมีตัวไหนเข้าบ้างมีตัวไหนน่าสนใจบ้างแต่จะยังไม่ได้เข้าถึงขั้นการแบบ สอนทำกิจหรือว่าคำนวณกิจอะไรขนาดนั้นเพราะว่ากิจมันยังไม่เข้านะครับคืออันนี้มาเปิดให้ดูเฉยๆว่ามันมีอะไรที่จะแบบเข้ามาบ้างนะครับผมนะเราเตรียมรับแรงกระแทกไว้นะครับสำหรับ แปดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะเพราะว่าคลิปนี้ลงแปดโมงเช้าของวันพุธนะครับนะก็คือวันพฤหัสวันพรุ่งนี้เนี่ยแปดโมงเช้าเราจะต้องเตรียมเจออะไรบ้างนะครับรับแรงกระแทกนะนะครับเรามาดูกันเลยนะครับผมนะมาในส่วนของหน้านักเตะครับนะครับผมนะหน้านักเตะของเรานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมนะก็จะมีแจซินโยบัตโจกอมปานีนะครับเป็นสามตัวที่เป็น over หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็จะมีราอูกอนซาเลสนะครับเดิร์กเขานะครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นเซดอฟนะครับไม่นึกถึงเลยเป็นเดิร์กเขาหลายๆคนก็บอกว่าเป็นกุลลิต over หนึ่งร้อยโหผมก็ว่าอยู่มันจะมาแบบหลายๆกิจติดต่อกันขนาดนี้เลยเหรอนะครับแล้วก็มีดินาตาเล่นะครับมีหลุยฟิโก้สตอยคอฟแล้วก็โดโนแวนแล้วก็โซล่านะครับผมนะนักเตะที่เอาโชว์มาในแถบนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอมาในส่วนของหน้า แบบหน้าเกมนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจก็จะมีแบบนักเตะเป็นเหมือนนักเตะแปดบิตนะครับผมนะรูปแบบกิจเหมือนแปดบิตเอามารวมกับ Retro Star ผมก็มองว่าสวยดีนะครับผมนะแล้วพอมาในหน้าส่วนของกิจนะครับผมก่อนอื่นเลยกิจนี้นะครับระยะเวลาจะอยู่ที่สี่สัปดาห์นะครับนั่นก็คือหนึ่งเดือนครึ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่หนึ่งเดือนครึ่งสี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือนนะครับผมสี่ week นะครับผมนะประมาณนั้นแหละน่าอยู่ประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ประมาณห้า week นะครับรวม week แรกด้วยนะครับผมนะจะอยู่ประมาณนั้นนะครับผมนะเออหรือเผลอๆอาจจะเป็นเดือนครึ่งตามสไตล์ของ FC Mobile น่าจะประมาณเดือนครึ่งแหละเพราะว่าเขาไม่ได้กดหน้าในส่วนของแบบไอ้ ระยะเวลาของกิจให้ดูนะครับต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับผมนะในกิจที่ผมจะมาสอนนะครับก็ ถึงจะรู้ว่ากี่วันนะครับในส่วนของหน้า Retro Star เนี่ยก็จะมีในส่วนของหน้า Intro นะครับหน้า Retro Star Arcade นะครับ Retro Arcade นะแล้วก็จะมี Retro Reward นะครับหรือว่าหน้ารางวัลนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยนะครับพอเราเปิดมาเนี่ย เราก็จะเจอนะครับผม อ่าบัตโจเอ้ยสตอยคอฟเลยนะครับผมนะก็คือเป็นอ่า Retro Arcade นะครับสามารถรับได้อยู่ในส่วนของหน้านี้นะครับมันก็ให้เราแบบกดตรงนี้มันก็จะลัดมาตรงนี้เลยเราไม่ต้องกดจิ้มตรงนี้ไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไรเหมือนกันก็คือทำมาให้มันดูเต็มแหละให้ดูสวยนะครับผมนะก็ แล้วก็พอขยับมาตรงนี้ครับอันนี้คือของรางวัลที่ให้เรารับฟรีนะนะครับผมสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะได้รับเงินสองล้านสัปดาห์ที่สองรับ หนึ่งพัน เพชรสัปดาห์ที่สามรับ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า นักเตะ Retro Star สัปดาห์ที่ห้านะครับผมนะเอ้ยสัปดาห์ที่สี่เนี่ยก็จะเป็นรับอ่ามาร์เคโลโน่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเดเดอ่า daily match นะครับผมนะเล่นได้ทุกวันนะครับผมนะก็จะได้ในส่วนของตั๋ว Retro Star Ticket นะครับผมหนึ่งอันนะครับแต่เอาจริงกดเริ่มเล่นแล้วแล้วก็ปล่อยทิ้งได้เลยเพราะว่าบอทอะคอมอะมันมันยิงให้เราแล้ว หนึ่งศูนย์ นะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ยังไงก็น่าจะชนะชิวๆนะครับผมนะก็เล่นได้แล้ววันละหนึ่งวันวันละหนึ่งครั้งนะครับผมนะเออแล้วก็ แต้มผมจะยังไม่ได้คำนวณให้นะนะครับแล้วก็มาในหน้านี้ครับจะเป็นในหน้าของ Retro Arcade นะครับผมนะ Retro Arcade เนี่ย ก็ ตรงเนี้ยมันจะให้เราอ่ารับนะครับผมนะ Retro Star Pack เนี่ยมันจะได้ Retro Star Token หนึ่งอันสามารถรับได้วันละหนึ่งครั้งนะครับนะ ตรงนี้นะครับรับฟรีได้เลยนะครับแล้วตรงนี้เราก็สามารถเอาไปเล่นในส่วนของหน้ากิจกรรมต่อไปนะครับผมนะนี่ก็คือ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเลเวลนะครับผมนะจะมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่นะครับ พอเราเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นจับสายเดินตามสายไปเลยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เราเอาโทเค็นเนี่ยมามามาทำการเล่นนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมนะอันนี้ก็คือ select your home team นะครับเลือกทีมที่เรา ถ้าเอาแบบ แบบแปลตรงตัวแล้วก็เลือกทีมที่เราจะเล่นน่ะเออ นะครับหรือว่าทีมที่เราเจอทีมที่เราจะเล่นนั่นแหละนะครับก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเล่นทีมไหนอะไรประมาณนี้มั้งนะครับแล้วก็ พอเรามาอยู่ในตรงเนี้ย เราก็ใช้แต้มนะครับในการเดินนะครับเล่นนะครับปลดล็อกเล่นเนี่ยเห็นไหมพอเราเล่นปลดตรงนี้นะครับเล่นมามันก็จะให้เราใช้ตั๋วในการอ่าแลกนะครับตั๋วไอไอตั๋วผ่านด่านนะ เออนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ได้รับของนะครับมีมาร์เคด้วยนะนะครับอันนี้ก็มีมาร์เคแต่ว่าต้องใช้ แลกเปลี่ยนนะครับนักเตะในการแลกเปลี่ยนนะครับไม่รู้ว่าใช้อะไรเหมือนกันอาจจะใช้แบบตัวของกิจนี้ก็ได้กิจ Retro Star นะครับแต่ต้องเป็นแบบตัวขายไม่ได้หรือตัวขายได้ก็ได้ over แบบต่ำๆอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็มีเงินสองล้านมีเพชรนะครับในส่วนของเลเวลหนึ่งนะที่เราเล่นนะครับเออ แล้วก็เลเวลสองพอเราเล่นเคลียร์เสร็จเนี่ยมันก็จะแบบ มาในส่วนของเลเวลสองเลเวลสองก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าแอนไม่ได้เล่นให้ดูนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมันบอกว่า unlock after complete skill game and match in all สี่ level นะครับ of arcade challenge อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันผ่านอันแรกเนี่ยมันจะได้เลยหรือเปล่าหรือว่ามันต้องผ่านทั้งสี่ level ที่มันเอาโชว์ตรงนั้นเราถึงจะได้ในส่วนของ continue นะครับแล้วแบบนับเลขหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น in one go นะครับก็คือเป็นของพรีเมียมนะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นกิจพรีเมียมอะไรขนาดนั้นมันวงเล็บว่าเป็นกิจพรีเมียมเลยเป็นเปรียบพรีเมียมนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ Arcade Challenge เหมือนกันนะครับ in one go นะครับไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้นะครับผมนะก็อันนี้มาแบบให้ดูพวกนักเตะอะไรเฉยๆนะให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผมแล้วก็พอมาในหน้า พอไอ เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาในส่วนของรางวัล Retro Reward นะครับผมนะอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมเป็น week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่นะครับอันนี้จะเป็น week อันนั้นจะเป็นเลเวลนะครับมันจะต่างกัน ผมมองว่าอันเนี้ย มาร์เคเนี่ยเราจะได้เราต้องเลือกนะครับอาจจะต้องเลือกอันไหนอันนึงข้างบนเราต้องเลือกเอาระหว่างเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเนี่ยหรือว่าจะเอาเป็นมาร์เคอันเดียวก็ได้หรือถ้าจะดีอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะผมก็เดาๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า ก็ ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะเออนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเลือกเอาหรือเปล่านะครับผมนะก็ถ้าเราเลือกเอามาร์เคเนี่ยก็คือเจ็ดร้อยนะครับผมนะเจ็ดร้อยแต้มนะครับหรือถ้าเราจะเอาเสื้อเอาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อยู่ประมาณนั้นแหละนะครับ แต่อันเนี้ย week หนึ่งเนี่ย เราก็สามารถ เลือกรับเอาแค่มาร์เคแล้วพอ week สองเราก็ไปกดรับเอามาร์เคหลักๆคือเอาง่ายๆว่าสี่ week เนี่ยเราน่าจะได้มาร์เคอยู่ อ่าสี่ตัวแน่ๆแบบการันตีนะครับผมนะเนี่ยแล้วก็ super reward อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันมันได้มายังไงนะครับเนี่ยนะ อืม หรืออาจจะให้รับครบแปดรางวัลไหมมันมีครบแปดว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามันมันมีอยู่เก้านะครับเพราะว่า ถ้าถ้างั้นก็ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าไอ้นั้นมันบอกว่าแปดนะครับ อืม เนี่ยก็จะเป็นพวกตาพวกอะไรนั่นแหละให้เราใช้แต้มใช้ตั๋วอันนี้นะครับที่เราได้รับตอนที่เราเล่นของ Daily Match อะเอามาแลกนะครับแล้วก็แต้มตั๋วเนี้ยสามารถใช้พวกแต้มอันนี้แลกได้ด้วยนะครับพวกแต้มเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแต้มอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแต้มอะไรนะครับผมนะ เออหรือว่าเป็นแต้มไอ้แต้มแรงไหมมันเปลี่ยนแบบรูปแบบนะครับผมนะเอออาจจะเป็นอันนั้นก็ได้นะครับหรือถ้าใครเป็นสายเสี่ยงดวงนะครับอยากลุ้นนะนะครับเราก็สามารถมาลุ้นลุ้นในส่วนของตู้ตรงนี้ได้นะครับ เปิดหนึ่งครั้งเท่ากับสองร้อยเปิดสิบครั้งเนี่ยจะประหยัดไปสองร้อยนะครับผมนะก็คือจะใช้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย ตั๋วนะครับผมนะก็ของรางวัลที่ได้ลุ้นเนี่ยก็จะได้ลุ้นนี่ครับมีเงินสองล้านนะครับผมแล้วก็มีเนี่ย เนี่ยพวกนี้นะครับแล้วก็ไอ้สีเหลืองๆนะมันบอกว่า ไอ มีโอกาสที่จะได้เพิ่มนะครับเพราะเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าโอกาสได้เพิ่มนี่คือได้เงินห้าล้านเพิ่มหรือเปล่านะครับแบบแบบเพิ่มโอกาส drop อะเออประมาณนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นลูกศรขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นแบบเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ตังค์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อันนี้มันบอกว่า after unlock after สี่วิอ๋อถ้าแบบนี้ก็คือต้องรอสี่สัปดาห์ครับเราถึงจะได้นักเตะเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยนะครับอันนี้คือต้องรอยังไงก็ต้องรอเท่านั้นนะครับนี่นะครับผม เห็นไหมเราก็สามารถมากดรับกดอะไรได้กดซื้อได้นะครับถ้าใครแบบมีงบอะไรอย่างนี้หรือว่าเราจะไปแลกก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมผมไม่รู้ว่าแต้มนี้มันคือแต้มอะไรนะครับได้เป็นแต้มแรงนั่นแหละนะครับผมก็คือใช้สามแต้มแรงเอามาแลกนะครับเท่ากับหนึ่งเหรียญ แลกได้สี่ร้อยก็คือสาม สี่ สิบสองก็คือใช้ หนึ่งพันสองร้อย แต้มนะครับเราก็จะได้สี่ร้อยตั๋ว นะครับอันนี้นะครับผมเพราะว่า อาจจะเป็นแบบว่าแต้มแบบแรงพึ่งรีหรือเปล่าก็เลยแบบทำอันนี้มาให้แลกอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะฮะอืม เนี่ยครับแล้วก็มีในส่วนของใช้แต้มปัจจุบันด้วยแล้วก็ใช้แต้มพาร์ทได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันแรกเนี่ยเราอาจจะสามารถแลกได้เลยประมาณพันกว่าแต้มนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับอืมก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยพันแต้มแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นแบบรายวันหรือว่าเป็นรายสัปดาห์นะต้องรอดูนะครับเพราะว่าเวลามันเอาโชว์ให้เราเนี่ยมันจะเป็นวันท้ายๆก่อนจะครบสัปดาห์นะครับผมนะเออเพราะว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟ test นะครับมันไม่ใช่เซิร์ฟกับเรานะครับก็คือเวลานี้ก็นับถอยหลังนั่นแหละ แบบตามเวลาของเขาอะเออแต่ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นเจ็ดวันไหมนะครับแต่เห็นคนดูบอกว่ามันเป็นเจ็ดวันพี่มันไม่ใช่แบบรายวันตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นรายวันไงนะครับผมเออ เนี่ยครับของรางวัลต่างๆอ่ะแล้วก็ในส่วนของภารกิจก็จะมีภารกิจด้วยนะครับผมนะเป็นภารกิจรายรายแบบ กิจกรรมเลยนะครับก็ได้มัดเคเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็ได้อยู่ประมาณห้าตัวแล้วตอนนี้คร่าวๆนะครับเนี่ยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอะไรก็มีนะครับผมนะนะครับแล้วก็ในส่วนของ pass นะครับจะเป็นในส่วนของตัวหลุยฟิโก้นะนะครับทุกคนตัว pass เป็นหลุยฟิโก้นะครับ over เก้าสิบเก้านะครับเลเวล pass ก็สามสิบเหมือนเดิมนะครับรับหลุยฟิโก้เลยนะครับเลเวลแค่สามสิบพอนะครับเติม pass ใหญ่เราได้ถึงเวลยี่สิบเนาะยัดอีกนิดหน่อยนะครับผมนะก็ถึงแล้วนะครับในส่วนของหลุยฟิโก้เราก็ได้ใช้กันวันแรกหรือว่าได้ขายกันวันแรกๆแล้วนะฮะ ก็อยู่ที่ใครจะเติมนะครับอันนี้ นะครับผม อ่าแล้วอันนี้ก็แอนก็มาทำการเปิดแพ็คให้ดูครับแพ็คก็เหมือนเหมือนปัจจุบันเลยครับเนี่ย มีเก้าสิบสามยังไม่เพิ่มเป็นเก้าสิบสี่นะนะครับต้องรอปลดล็อกเป็นตัวหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามนั่นแหละผมว่าถึงจะปลดล็อกเป็นตัวร้อยแบบอ่านเป็นแบบลุ้นเก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามอย่างเงี้ยลุ้นเก้าสิบสี่ลุ้นเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามอาจจะเป็นไปได้นะครับต้องรอดูนะครับดูการเปิดแพ็คครับโคตรสวยเลยทุกคนสำหรับผมผมมองว่าสวยนะทุกคนคิดคิดว่าสวยไหมเนี่ยดูครับเนี่ยหมุนตรงนี้ปุ๊บเป็นไอ้นี้ขึ้นมาปุ๊บหมุนขึ้นมาเป็นตำแหน่งแล้วก็เป็น อ่าตาโลโก้สโมสรนะครับสโมสรนะครับโคตรเท่นะสำหรับผมผมมองว่าเท่มากนะ อืม นะครับการเปิดแพ็คก็ประมาณนี้เลยทุกคน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนักเตะเลยนะครับนักเตะเนี่ยมีเพิ่มมาด้วยนะครับมีพี่โดด้วยนะครับมีพี่โดมีโดกูนะครับมีมีเดบาร่ามีเดลิกนะครับผมมีตาเวอร์เนอร์นะครับมีลาปอสมีโอริเยชิลูนะครับแล้วก็เดียโก้โจต้านะครับสำหรับแฟนหงนะแล้วก็ ไอ ตัวข้างล่างใครวะ อ่าดิไอดินาตาเล่นี่หว่าอันนี้คายฮาแวตแล้วก็มีรัตฟอร์ดมีอัลดอซาดี้อินกิวิลเลียมนะครับแต่เอาจริงนักเตะเพียบเลยนะครับเนี่ยครับค่าพลังคร่าวๆโดเท้ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับผมนะเอาแบบผมสรุปให้เลยนะนะครับโดเท้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าเล่นขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ แล้วก็เนี่ยครับแจซินโยนะครับตัวนี้ พี่โชคไทยรถแห่ของเรานั่นเองนะครับวิ่งวิ่งร้อยแปดเลยคมด้วยนะนะครับสำหรับตัวนี้นะเออสำหรับแจซินโยนะครับแล้วก็อันนี้เดบาร่าครับไม่น่าเล่นนะครับตัวนี้เฉยๆมากนะครับแล้วก็เดิร์กเขาก็เฉยๆเหมือนกันนะครับอันนี้กอมปานีนะครับก็ผมมองว่าสล็อตเตอร์เบกยังใช้ได้สล็อตเตอร์เบกยังกินอยู่นะครับ อันนี้ก็กอมปานีครับผม อืม นี่โดกูครับวิ่งร้อยเก้าเลยโคตรเร็วนะครับผมนะแต่ว่าไม่ได้มี speed dribbler นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าตัวไหน นะครับอันนี้เดลิกครับ วิ่งเก้าสิบสอง แล้วก็ลาปอสครับผมเนี่ยพวกเดียโก้โจต้าเดียโก้โจต้าก็เสียดายนะไม่มี speed dribbler หรือว่าเป็นแบบ finesse shot นะเออซ้ายห้าขวาห้าก็มาแล้วความเร็วก็พอได้แต่ว่านั่นแหละมันขาดครับสุดท้ายยังขาดอยู่ดีนะฮะ อืมลาอูอันนี้ดีนาตาเล่ครับผม อันนี้ก็คายฮาแวตก็ค่าพลังแฝงไม่ค่อยดีเลยอันนี้แรดฟอร์ดครับวิ่งร้อยหกนะครับเท้าซ้ายแบบเหมือนไม่มีอ่ะซ้ายขาดอ่ะเออแล้วก็อันนี้ชิลูนะครับผู้รักษาประตูงงเหมือนกันมาได้ไงนะครับอืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเซอร์ไพรส์กันทุกคนว่าเป็นตัวไหนนะครับนี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมมันคือใคร เห็นไหมครับ มันคือไอเวนอีซากนั่นเองนะครับมา over เก้าสิบเจ็ดเลยทุกคนนะครับอีซากรอบนี้โอ้ ผมเจอแล้ว ผมก็สะดุ้งโหยงเหมือนกันอะในไลฟ์อะเออนะครับ อีซากนะครับผมมาแล้วนะครับเห็นรอกันมานานนะครับจัดมาให้ละนะครับสำหรับ อี เอ บอกนะครับผมอีซักตัวนี้นี่ครับ แต่โดนถอด speed dribbler ออกนะ นะครับถอด speed dribbler ออกนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นมาสิบเอ็ดนะครับผม over ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันความคมก็เพิ่มขึ้นมาอาจเออน่าจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดเลยซ้ายห้าขวาห้าเหมือนเดิมครับนะครับความคล่องตัวก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับอีซักนะเออผมว่าจะเอามารีวิวอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่เอาเล่นแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมอีซักนะครับหลอดสี่นะครับสี่ สี่เลยทั้งสองอันนะครับผมความคล่องร้อยเลยถือว่าได้มากนะครับอีซักนะนี่แหละนะครับนักเตะ คร่าวๆประมาณหนึ่งนะครับที่ เกม หรือว่าทางแอนเนี่ยเอามาโชว์ให้เราเห็นนะครับแล้วก็ กิจของอ่า ต่อเวลาพิเศษแอนไม่ได้เอาให้ดูหรือว่าเอาโชว์นะครับผมนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้แหละทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ อ่า ของต่อเวลาพิเศษนะนะครับแลกเปลี่ยนต่อเวลาพิเศษเนาะนะครับก็ ประมาณนี้แหละนะครับผมเนี่ยผมให้ดูนะครับ Isak นะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือตัวแปดเจ็ดของมันมันจะมี speed dribbler นะครับแต่ว่านั่นแหละความเร็วมันก็เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าราคาจะขนาดไหนนะครับสำหรับ Isak นะเออก็ ขอให้แพงๆขอให้แพงๆละกันนะครับคนจะได้ไม่ใช้เยอะจะได้ไม่เจอเยอะในแรง นะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับที่แอนมา spoil ให้เราเห็นนะครับเอ้ยอันนี้โจนาธานเดวิดป่ะ ตัวนี้ก็แจ่มอยู่นะ โจนาธานเดวิดนะครับซ้ายห้าขวาห้านะครับผม กี่ดาววะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนกี่ดาว แอนได้กดให้ดูป่ะ โอ้ไม่ได้กดให้ดูครับ เพราะว่าตัวนี้ปกติมันจะสามดาวนะครับผมนะเออ โอเคประมาณนี้แหละทุกคนประมาณนี้แหละนะครับผมก็ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ เอาโค้ดนี้ไปใส่ได้นะนะครับผมนะโค้ดนะครับเขียนว่า เนี่ย N O S T A L G L A หรือ G I A ไม่รู้นะครับผมนะเอาไปกรอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ที่กรอกโค้ดไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผมนะเผื่อใครที่แบบอยากไปกรอกนะครับผมนะก็เดี๋ยวยังไงก็ รอเจอกันคลิปสอนทำกิจวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาคำนวณให้นะครับว่าจะเป็นยังไงจะได้อะไรบ้างนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมจบนะครับผมขอบคุณมากครับนะครับฝากกด sub ให้ช่องรองผมอ่าช่องรองผมด้วยนะนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด sub นะฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับผม